สวยไหมคะท่านผู้ชมเป็นไง บรรยากาศที่นี่คือทะเลของสกอตแลนด์นะคะ ที่นี่คือทะเลของสกอตแลนด์สวยงาม ทะเลเขาจะไม่เหมือนบ้านเรานะคะ จะแตกต่างนิดหน่อย แต่ก็หนาวมากๆนะคะ ทะเลที่นี่บรรยากาศหนาวมากๆค่ะท่านผู้ชม ดู มันจะเป็นเรือสินค้าใหญ่มากค่ะ มองไปสุดลูกหูลูกตาเหมือนกัน แต่ว่ามันก็สวยคนละแบบนะคะ สวย คนละแบบ นี่ เป็นยังไงคะ เสียงคลื่นซัดสาด หนาวปากกระพือ <laughs> เฮ้ยดูนี่นะคะ สวยงามมากค่ะ ขอบอก สวยจริงอะไรจริงค่ะ ถ้าไม่สวยจริงแม่ไม่จัดแม่ไม่สับให้ดูนะคะ นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ แม่ว่าถ่ายรูปมากเลยค่ะไม่ไหวแล้วค่ะอยากถ่ายรูปมากเลยค่ะ